ถ้าในอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณอาจจะพบเจอกับความรักที่ผิดหวังเสียใจมาตลอด ไม่เคยได้สมหวังในความรักเลย ไม่เคยได้พบเจอความรักที่ดีกับเขาเลย ไม่เคยได้เจอคนที่เขาจริงใจกับคุณเลย นะจนคุณคิดว่าคุณคงไม่มีโอกาสสมหวังในความรัก หรือบางคนอาจจะคิดว่าเราคงไม่มีเนื้อคู่กับเขา ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ได้ไพ่ High Priestess ได้ไพ่7ถ้วย ได้ไพ่6ไม้ แล้วก็ได้ไพ่9ถ้วยนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนที่ดูอ่อนหวาน ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่อ่อนไหวด้วย คิดมาก คิดเล็ก คิดน้อย นะคะ ในเรื่องของความรัก คุณเป็นคนที่รักใครและรักจริง นะคะ แต่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณ ความรักที่ผ่านมาของคุณ คุณมักจะพบเจอกับความผิดหวังเสียใจมาตลอด คนที่เข้ามานะคะ เขามักจะพกความไม่จริงจัง ไม่จริงใจเข้ามาด้วย แรกๆก็ดูเหมือนจะดี ให้ความหวังไว้มากมาย เรียกว่ามาสร้างฝัน มาสร้างความหวังให้กับคุณ มาขายฝันให้กับคุณ นะคะ มาพูดให้คุณมีความหวังในความสัมพันธ์ มาทำให้คุณมีความหวังในตัวเขา แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่คุณพบเจอก็คือ เขามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลย นะคะ เขามีคนในความสัมพันธ์เยอะมาก บางคนอาจจะมารู้ตัวทีหลังนะคะว่าเราไม่ใช่คนแรก นะคะ เขามีคนอื่นอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีไปเรื่อยๆ ไม่หยุด นะคะ แล้วก็ไม่คิดที่จะหยุดที่ใครด้วย ความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยมีสถานะให้กับคุณ ความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยมีความชัดเจนอะไรใด ๆ ให้ ความสัมพันธ์ที่มาบ้างหายบ้าง นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีการรอคอย รอว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมา รอว่าเมื่อไหร่เขาจะให้ความชัดเจนกับเราสักที นะคะ ยิ่งรอความสัมพันธ์มันก็ยิ่งห่างกันออกไปเรื่อยๆ ยิ่งรอคุณก็ยิ่งได้เห็นความชัดเจนจากเขาเรื่อยๆ ว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเรา เขามีคนอื่นในความสัมพันธ์ เขาแค่มาหลอก นะคะ มาหลอกให้เรามีใจ มาหลอกให้เราหลงรัก แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปจากเรา ได้ไพ่ควีนไม้ ได้ไพ่5ถ้วย ได้ไพ่เมจิเชียน ได้ไพ่ควีนถ้วย คุณเป็นคนที่รักใครและรักจริงและรักมากด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเสียใจคุณก็จะเสียใจหนักด้วยเช่นกัน ไม่ง่ายนะกว่าที่คุณจะ move on มาได้แต่ละครั้ง นะคะ ความผิดหวังทุกครั้ง มันเป็นการสร้างมันเป็นการทำให้คุณมีกำแพงในใจ นะคะ ความบอบช้ำในแต่ละครั้ง ทำให้คุณเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครง่ายๆอีกแล้ว นะคะ พอเวลาจะมีใครเข้ามาจะทำให้คุณคิดมากจะทำให้คุณระแวงละ แล้วตลอดเวลาความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณ นะคะ คุณมักจะเจอแต่คนที่เขาเข้ามาแล้วเขาเรียกว่า วาจาดีคารมดี นะคะแต่หาความจริงใจด้วยแทบจะไม่ได้เลย และเช่นกันนะคะในความรักของคุณทุกครั้งที่ผ่านมา เวลาที่คุณคิดจะจริงจังกับใครขึ้นมาสักคนแล้วเนี่ยหรือบางทีคุณอาจจะคิดว่าคนนี้น่าจะใช่แล้วล่ะ นะคะเขาน่าจะจริงใจเขาน่าจะชัดเจนกับเราแล้วล่ะแต่พอคุณให้ใจปุ๊บพอคุณเปิดใจหรือเปิดโอกาสให้ได้คบได้พูดคุยกันปั๊บเนี่ยนะคะกลับกลายเป็นว่าอีกแล้วหรือ เจอคนไม่จริงใจอีกแล้วหรือ เจอคนกระล่อนปิ้นป้อนอีกแล้วหรือ นะคะจนคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะว่าทำไมความรักเราแต่ละครั้งทำไมถึงได้เจอแต่ลักษณะแบบนี้ขึ้นเข้ามาตลอดเวลา ได้ไพ่เดวิล ได้ไพ่6ถ้วย ได้ไพ่3ถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความทรงจำในเรื่องราวในความรักในอดีตของคุณนะจะมีอยู่คนหนึ่งนะคะจะเป็นรักแรกของคุณ นะที่ยังอยู่ในใจคุณตลอดเวลาที่คุณยังคิดถึงเขาตลอดเวลา นะคะบางคนอาจจะเป็นความรักที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน นะคะทำให้ความสัมพันธ์ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังนิดหนึ่ง นะคะด้วยไพ่เดวิลเข้ามานะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่มีการคบซ้อนความสัมพันธ์ที่เขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว นะคะแล้วเข้ามาทำดีกับเราอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ความสัมพันธ์ที่เป็นความสุขที่ฉาบฉวย นะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังอีกเช่นกันในความรักของคุณ เรียกว่าเส้นทางความรักของคุณน่ะเจอบททดสอบเข้ามาเยอะแยะมากมายเหลือเกิน นะคะหัวใจบอบช้ำมาเยอะเหลือเกินนะกว่าที่จะเยียวยาจิตใจตัวเองได้แต่ละครั้งนะคะมันช่างยากเย็นมากเหลือเกินนะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ นะคะไพ่ห้าเหรียญ ไพ่สี่ดาบ ไพ่สามไม้นะคะ บางคนนะคะตอนนี้คุณอาจจะใช้เวลาทั้งหมดของคุณนะคะทุ่มเทไปในเรื่องของการงานเพื่อให้ตัวเองจะได้ไม่ว่างเพื่อให้ตัวเองจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมาก นะคะ ในวันที่คุณปล่อยวางเรื่องความรักแล้วในวันที่คุณไม่ได้แสวงหาไม่ได้ดิ้นรนที่จะมีในเรื่องความรักแล้ว นะคะในวันที่คุณเข้มแข็ง และกลับมาอยู่กับตัวเองได้ วันนั้นแหละคุณจะได้เจอใครบางคนเข้ามา ดวงคุณไม่ใช่ดวงที่จะไม่มีในเรื่องความรักไม่ใช่ดวงคนอาภัพรักแล้วก็ไม่ใช่ดวงของคนที่จะไม่มีคู่ คุณเป็นคนที่มีคู่คุณเป็นคนที่มีความรัก นะคะความรักของคุณคนคนนั้นของคุณจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีมากๆเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง บางคนอาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ นะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต และเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องจิตใจในเรื่องความรัก เขาเป็นคนที่มีความหนักแน่นเขาเป็นคนที่มีความชัดเจน นะคะแต่เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติก ในเรื่องของความรักระหว่างคุณและเขาโอกาสที่คุณจะได้เจอกับเขาก็คือเขาจะเป็นคนทางไกล นะคะเป็นคนทางไกลเป็นรักทางไกลของคุณ คุณจะได้พบเจอเขาในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ นะคะจะเจอกันบางคนอาจจะเจอกันจากการติดต่อเรื่องงานนะแต่ดูแล้วโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะเป็นคนทางไกล ประมาณ 90% เลยคือคนที่คุณจะได้เจอ นะเขาจะเป็นคนที่มีความรักที่ดีให้กับคุณ เขาจะเป็นคนรักที่มีความมั่นคงให้กับคุณ เขาจะเป็นคนรักที่เข้ามาแล้วจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจเหมือนอย่างในอดีตที่คุณเคยเจอมา ไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกนะคะ ได้ไพ่เด็กเหรียญ ดูแล้วเหมือนอีกไม่นานนี้คุณจะได้เจอกันนะ ไพ่10ถ้วยค่ะ ไพ่ควีนเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ควีนดาบนะคะเขาคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะความรักครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นความรักที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับคุณ เป็นความรักที่มีความมั่นคงให้กับคุณ เป็นความรักที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเลยแหละ นะคะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วย มีโอกาสถึงขั้นในเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกันมีกันและกันในความสัมพันธ์มีกันและกันในอนาคต มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจน เป็นความรักที่คุณจะไม่เหนื่อย เป็นความรักที่เขาจะไม่เข้ามาหลอกลวงคุณ นะคะเป็นความรักที่เขาจะเข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณมีความมั่นคง นะคะทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่ ในเรื่องของฐานะการเงิน เขาจะดูแลคุณดีมาก เขาจะทำให้คุณมีความสุข และอย่างที่บอกนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไม่ต้องเหนื่อย คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย แต่เขาจะทำทุกอย่างให้คุณได้เชื่อมั่น เขาจะเป็นฝ่ายทำให้คุณได้มั่นใจโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอโดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปากถามอะไรใดๆเขาเลย เขาจะชัดเจนทุกอย่าง และเขาจะทำให้คุณได้มั่นใจว่าความรักครั้งนี้เขาคนนี้จะไม่ทำร้ายความรู้สึกคุณแน่นอนจะไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังเสียใจแน่นอนเขาจะเป็นความรักที่ดีให้กับคุณนะคะไพ่สรุปของคุณ3ใบ ไพ่ The Moon ไพ่ The Star แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะเป็นความรักที่เข้ามาพลิกชีวิตคุณเป็นความรักที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงมุมมองทัศนคติอะไรต่างๆในตัวคุณทั้งหมดโดยสิ้นเชิง นะคะโอกาสดีกำลังจะเปิดแล้วดวงความรักของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว นะคะจงกล้าที่จะก้าวออกไป นะคะจงกล้าที่จะเปิดใจตัวเองเพราะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เขาจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปเป็นความรักที่มีแต่ความซื่อสัตย์เป็นความรักที่มีแต่ความผาสุกให้กับคุณค่ะ